ความคิดกับความฝัน ย้านเมียถามว่าแต่งรถมาจักบาท นี่เบิ่ง ความคิดความฝัน ฝาคาร์บอนกะมอนซา อันนี้กะมอนซา โอ้ย เบิ่งย้านโมจิคือถามว่า คือเมียเฮานั่นละ เขาบอกว่าแต่งรถมาจักบาท นี่เข้าของกะล้างบ่ได้เสียเงิน เขามาเทิร์นก็ได้ฟรี เนี่ย ข้างๆ นี่ก็แถมเบิ่ง คันนี้นี่ก็แถม เนี่ย คันเนี้ย คันเนี้ย คันนี้ก็แถมเบิ่ง แถมเบิ่ง วีโก้ก็แถม เนี่ย เบิ่ง ย้านโมจิถามว่า ทำไมบ้านเฮามีรถหลายคัน ไฟนี่ก็แถม นี่ข้างๆ นี่ก็แถมเบิ่ง นี่ก็แถม ไฟนี่ก็แถม เบิ่งย้านโมจิถามว่า ใส่ล้อแม็กมาจักบาทสติ ให้ดูรอบๆ รถหลายคันไปเลย ย้านเมียบอกว่า รถขายลูกชิ้นซื้อมากี่บาท บ้านเฮามีรถเยอะ นี่ก็รถเฮา รีโว่ พรีแลนเนอร์ ปี 2016 เขามาเทิร์นก็ได้ฟรี